ຄລິບນີ້ຊິຕອບຄອມເມັນ ເຂົາຍັງຮັບຄົນເຮັດວຽກຢູ່ບໍ່ອ້າຍ osod
ໂອເຄເນາະ ມາຕອບຄອມເມັນຂອງອັນພີ່ໆເພື່ອນໆທີ່ຂ້ອງຄາໃຈກັນເລີຍເນາະ. ໂຕນີ້ຈະເປັนສຳນັกงานขายที่โอสถเฮ็ดอยู่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ มื้อสิบห้าเนาะ เพราะว่าสำนักงานขายเพิ่นสิทำการทุบเนาะ แล้วก็ย้ายสำนักงานขายเข้าไปในคอนโด อันนี้ก็เป็นບ່ອນที่โอสถเฮ็ดเวียกนะ ปิดไฟมื้อสุดท้ายเด้อทุกคน แล้วก็โอสถก็สิได้ย้ายเนาะ ยังเฮ็ดเวียกยังบ่แน่นอนเทื่อ ก็เลยบ่อยากอันถามบริษัทให้เทื่อว่ารับคนอีกตึมบ่ เพราะว่าโอสถก็ยังบ่ทันมีงานที่ว่ามั่นคงเทื่อนะ ยังบ่ได้บัน เอ่อ เฮ็ดเวียก อ่า เป็นບ່ອนเป็นที่ดีเทื่อ ก็เลยบ่อยากแนะนำเทื่อเนาะ ก็รับอยู่เนาะทุกคนเนาะ แต่ก็จะมีค่านายหน้านะ เออ ตอนโอสถมานะมีค่านายหน้าเนาะโอสถนะ เพราะว่ามีอ้ายผู้หนึ่งเลาอยู่กรุงเทพนะ แชตไปหาโอสถ โอสถก็อยู่บ้านเนาะ แชตไปหา ตอนนั้นโอสถกำลังคิดว่าสิมาหาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่ ก็เลยมาก็มานะ ก็ตัดสินใจมา แล้วก็ติดติดต่ออ้ายผู้หนึ่งหั้นเนาะ ได้เสียเงินให้เลาหนึ่งพันบาทเนาะ แล้วก็ได้ยืมเงิน แถมเงินเรายังบ่พอได้ยืมเงินหมู่ใส่ตึมสามร้อยบาทเนาะ หมู่คำหล้าอยู่บ้านนะทุกคน เออ เลาก็อยู่ไทยนี่เนาะ แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดเวียกแล้วนะ เออ เดี๋ยวโดนๆไปโอสถก็สิคอยถามให้เด้อ อืม บ่เป็นหยัง โอสถ เดี๋ยวโอสถก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะ บ่เป็นหยังดอก ติดตามโอสถไว้แล้วโอสถสิแจ้งให้ตึมเทื่อเด้อ ตอนนี้ยังเพิ่นยังบ่รับเทื่อมาอัปเดตก่อนเนาะ ก็เลยให้บรรยากาศงามๆที่ว่าแสนอบอุ่นให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าโอสถก็เอ่อคุ้นเคยแล้วก็ได้เฮ็ดเวียกอยู่นี่โดนเติบแล้วเนาะ สองสามเดือนเนาะทุกคน พอมีเงินใช้จ่ายค่าน้ำค่าข้าวเนาะทุกคน อืม ก็เว้าเต็มปากว่าพอได้อันใช้จ่ายนั่นแหละทุกคนเนาะ เฮ็ดเวียกก็ได้ ก็บ่ได้ได้หลายก็คุ้มปากคุ้มท้องตัวเองเนาะทุกคน อืม แล้วก็สิ้นเดือนก็สิได้โอนเงินให้แม่อยู่เนาะ เพราะมีเงินโอนให้แม่อยู่ จ้าเว้าว่าสิโอนให้หลายเทื่อแต่บ่โอนแม่ก็โทรมาทวง เออ โอเค อ่า สิ้นเดือนนี้โอนแท้เนาะ ก็ขอบใจนะทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้แล้วยาวประมาณสองนาทีห้าสิบวิเนาะทุกคน อืม เพราะว่าเสียดายบรรยากาศ เสียดายความงาม เสียดายห้อง เสียดายห้องน้ำ อะไรทำไมอยู่ในสำนักงานขายแล้วเพิ่นก็สิทุบออกแล้วก็อ่าสร้างคอนโดใหม่ อืม งามๆทั้งนั้นเลยทุกคน บ้านเราบ่มีแบบนี้เนาะ เราบ่เคยอยู่แบบนี้ เอาเด้อ เท่านี้ก่อนเด้อทุกคน ขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่.